สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Garage วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งใน SUV หรูระดับพรีเมียมจากเยอรมันที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในไทย นั่นคือ Mercedes-Benz GLE ปี 2025 ซึ่งในรุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นการปรับโฉม Minor Change ที่มีการอัปเกรดทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยให้ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ภายนอกที่ดูดุดันมากขึ้น สมรรถนะที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังระบบภายในที่หรูหราและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ฉลาดเกินคาด วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกรายละเอียดให้คุณได้เห็นว่าทำไม GLE ถึงเป็นรถที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งใน SUV ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้มาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Mercedes-Benz GLE 2025 ยังคงใช้พื้นฐานจากรุ่นก่อนหน้านี้ แต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความโดดเด่น โลโก้ดาวสามแฉกตรงกลางขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยแพทเทิร์นสไตล์สปอร์ต ไฟหน้าเป็นแบบ multi-beam LED ที่มีความสว่างสูงปรับระดับอัตโนมัติตามการเลี้ยวและความเร็ว ให้ความปลอดภัยทั้งผู้ขับและเพื่อนร่วมทาง เส้นสายของตัวถังเน้นความโค้งมนแต่ยังคงความบึกบึน ล้ออัลลอยมีให้เลือกหลายลายหลายขนาด ตั้งแต่ 19 นิ้วไปจนถึง 22 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยกันชนหน้าและกันชนหลังมีการเพิ่มรายละเอียดที่ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านท้ายรถไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่ได้รับการออกแบบให้มีลายเส้นไฟที่ดูโฉบเฉี่ยวและเป็นเอกลักษณ์ พร้อมไฟเบรกที่ชัดเจนกันชนหลังเสริมด้วยท่อไอเสียคู่ตกแต่งด้วยโครเมียม ตัวรถมีระบบประตูไฟฟ้าทั้งฝากระโปรงหลังและฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีที่สามารถเปิดปิดโดยไม่ต้องใช้มือ เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ GLE แล้วต้องบอกเลยว่าความหรูหราและความล้ำสมัยมาเต็ม เบาะหนังแท้นัปป้าที่มีการตัดเย็บอย่างประณีตพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 5 ที่นั่ง และมีตัวเลือกแบบ 7 ที่นั่งในรุ่นย่อยบางรุ่นคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ดูเรียบง่ายแต่หรูหรา จอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วคู่ทั้งหน้าจอเรือนไมล์และหน้าจอระบบอินโฟเทนเมนต์ใช้ระบบ MBUX รุ่นล่าสุดที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงแบบธรรมชาติ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีระบบสัมผัสบนพวงมาลัยแบบ capacitive และระบบควบคุมผ่านทัชแพดบริเวณกลางรถแสงไฟในห้องโดยสารสามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสีผ่านระบบ Ambient Light ที่สามารถปรับให้เปลี่ยนตามอารมณ์หรือสถานการณ์ขับขี่เบาะคู่หน้ามาพร้อมระบบระบายอากาศ ระบบอุ่นเบาะและระบบนวดที่สามารถเลือกโปรแกรมได้ ส่วนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้ และมีช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง มีช่องเสียบ USB-C และระบบชาร์จไร้สายให้ครบนอกจากนี้ยังมีซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดได้กว้างเกือบเต็มหลังคา เพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี ในด้านเทคโนโลยี GLE ใหม่นั้นถือว่าจัดเต็มมากมีระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ 2 บวกที่สามารถควบคุมรถให้อยู่ในเลน รักษาระยะห่างจากรถคันหน้าและช่วยเบรกเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go ช่วยให้การขับขี่ในเมืองและการจราจรติดขัดเป็นเรื่องง่าย ระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมกล้อง 360 องศาที่ให้มุมมองรอบคันในระดับ HD มีระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ และระบบตรวจจับคนเดินถนนในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz GLE 2025 มีตัวเลือกหลายรุ่นขึ้นอยู่กับตลาดแต่ในไทยคาดว่าจะเน้นที่รุ่น GLE 454 MATIC ซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียงขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุด 381 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมระบบ Mild Hybrid แบบ 48V ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในช่วงออกตัวและลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด 9 GTRONIC ทำงานได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4MATIC ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนทั้งในทางแห้งและทางลื่น ระบบช่วงล่างแบบ AIRMATIC สามารถปรับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองทางหลวงหรือทางขรุขระตัวรถจะปรับระดับให้เหมาะสมอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 5 แบบได้แก่ Comfort Sport Eco Off-Road และ Individual ในด้านความปลอดภัย GLE ก็ยังคงมาตรฐานของ Mercedes-Benz ได้อย่างยอดเยี่ยมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับวัตถุด้านหน้าระบบเตือนการหลับในระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยในการทรงตัว ESP และถุงลมนิรภัยรอบคันมากถึง 9 ตำแหน่งยังมีระบบ Pre-Safe ที่เตรียมความพร้อมของรถเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่นรัดเข็มขัดอัตโนมัติปรับเบาะให้ปลอดภัยมากที่สุดสำหรับใครที่ชอบเดินทางไกล GLE ยังมาพร้อมระบบ Navigation ที่แม่นยำระบบแสดงข้อมูลบนกระจก HUD และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Burmester ที่ให้เสียงกระหึ่มแบบรอบทิศทาง เพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้พรีเมียมขั้นสุด มาถึงเรื่องราคากันบ้างครับสำหรับ Mercedes-Benz GLE รุ่นปี 2025 ในไทยยังไม่มีการประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือก หากเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน เช่น BMW X5 Audi Q7 หรือ Volvo XC90 แล้ว GLE โดดเด่นในด้านภาพลักษณ์ความหรูหราและเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกอโวและนี่ก็คือรีวิวแบบเจาะลึกของ Mercedes-Benz GLE ปี 2025 จากช่อง Car Garage ถ้าคุณเป็นคนที่มองหารถ SUV หรูหราขับดีเทคโนโลยีล้ำมีความปลอดภัยสูงพร้อมใช้งานในทุกโอกาสทั้งขับในเมืองหรือเดินทางไกล GLE คันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างได้อย่างลงตัว หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Garage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ที่เราจะนำเสนออีกเพียบในอนาคต เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ